พี่น้อง หืม ตกใจ ได้สองดอกอ่ะ พา สวัสดีเจ้า นะ วันนี้ตามแพ้เข้าป่าหาเห็ดอีกเช่นเคยเจ้าเนาะบอกว่าจะมาหรือเปล่าจะได้ก็ลุ้นด้วยกันนะจ๊ะเนาะพิกัดก็ยังอยู่ที่เดิมนะเจ้าป่าหลังบ้านไผ่เองนะเจ้าเนาะวันนี้จะหาตำๆหน่อยนะข้างถนนไป ว้าย พี่น้องเอ๋ย ทั้งนี่ ดอกเห็นแล้วของเขาเนาะ นี่นั่นอีกดอกนึงเจ้า ดอกใบใหญ่ อยู่นะ ดอกนึงนะเจ้า ได้สองดอกแล้วเจ้าดอกนี่เน่าแล้วนะเจ้า คนนี้หายากนะเจ้า เฮ็ดอย่างน้อยนี่ พึ่งนี่เจ้า อ๋อเฮ็ดนาแร่แหละจิ๋ว แต่พี่น้องมาได้ละ น่ะมันเป็นราเจ้าเสียดายเนาะ นี่เสียดายเห็นไหม โอ้ ลูกนี่ตัวนั้นเขาได้ก็ได้ไข่เนาะ โอ้ มันได้ขึ้นมา มันได้เข้าป่ามานี่เลยเจ้าดู อืม ห้า สามสี่ดอกในยุบม้วนแหละ เสียดาย ไม่รู้ นี่จะได้กินก็ อืม ว้า อือ เนาะ ยุบเจ้าเฮ็ดตะมูกเฮ็ดละโงกเหมือนกัน ยุบหมด โอ้ย เสียดาย เฮ็ดอย่างน้อ โอ้เเฮ็ดดานละจิ๋วพี่น้องแต่บอกมันเน่า โอ้ย เปื่อยล่ำเจ้าฝนถ้าจะนักล่ำอุ้ยไม่จีไม่จีไม่จีเนี่ย เดี๋ยวกันเด้อหากัน นี่ไม่ใช่เตอนี่ จีน้อยนะ ได้อยู่ เฮ้ย แล้ว โง่เจ้า นกเขา ได้กี่ดอกออกเนาะ ตอนนี้ได้ก่อนอยู่ พอได้กินอยู่แหละเปื่อย ดอกบานเจ้า นี่ เห็ดน้ำแป้งเจ้าดอกนึง ดอกนึง เห็ดกอขาวเจ้า ฮ่า เพิ่งเพิ่งเจ้า ฮ่าดอกเดียว ดอกงามไปแหละ ดอกเดียว เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งชนิดนี้จะจะคิวคิวหน่อยแต่กินได้กินล้ำอยู่นะเจ้าเนาะบ่ขมบ่หื้นเจ้าเนี่ย แต่ว่ากลิ่นจะคุ้นจะหืนจะหึจะคิวแต่แบบนี้แพงเคยแกงนะเจ้าเห็ดชนิดนี้กินได้นะเจ้าแพงกินมาหลายเตี่ยละเวลาซุกมาแล้วล้ำนะเจ้าเนาะมันจะกึดๆนะ เหมือนเขากินให้เพิ่งเข้าน่ะ บ่ขมบ่หืนเจ้า
พาเถอะ เห็ดระโงก
โอ้ย ฮ่า ดอกงามอยู่นะ สามสามดอกเลยเจ้า หืม พี่น้อง หืม วันนี้เขาได้กับเฮ็ดละโมกเนาะ แต่บอกเคยหลาย นี่ โอ้ยพี่น้องว่าสามดอก งามเลยอะดอก ได้กินอยู่ได้กินอยู่นะเจ้า เป็นหนึ่งดอก เฮ็ดนั่นแรกอ่ะ โอ้ยบ่ได้เปื่อยเจ้า ดอกใหญ่ฮะ โอ้มีดอกหนึ่งเจ้า น้อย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 เอา อ่ะ บานได้ปะล่ะ โอ้ยบ่ได้เละแล้วเจ้า เฮ็ด เฮ็ดหาเจ้า ดอกเกือบไปแล้วนะ ได้อยู่ ปะปะ
เห็ดขมิ้น
อืม อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แกงเปาะกันได้อยู่นะเจ้าบานบาน นี่บานได้อยู่นะเจ้า ตอนนี้เละเด้อ บานแบบนี้นะ ดอก อยู่เจ้าอยู่ข้างเห็นเจ้าหันไกลๆใช่ก็ล่ะเห็นได้ก็ อืม เนี่ย อืม บ้านแบบบ้านได้นะ หลังหกเรื่อง ได้ก่อนพอก่อน อืม อืมเสียดายไม่มันหวานเนาะ บ่บานได้นี่เนาะ อืม มา ถึงจะพักก่อน ขึ้นไปขึ้นสามดอกเลย สีไปห้องอยู่ไม่เจอ ดอกใหญ่ ได้สองดอกอ่ะ เนี่ย พา อือหือ ขาไปพ่วนเลยอ่ะ อืม เสียดายดอกนี่เนาะเนาะไม่ได้อ่ะ น่าจะเน่าแล้วเจ้า อืม ขนาดนี้ เป็นห้าเจ้า เอาไว้แมงกิน โอ้ อะไรอยู่นะจิ้ว หนึ่งดอกเจ้าเห็นแล้วก็ นะ เกิดจะแบบก้อนหินเลยนะเจ้าก้อนหินเลยนะเจ้า อืมใจก่อน แล้วโอ้ขาวเนาะเอาเอากระจะอีก็ได้ โอ้ยนี่ดอกนึง อ่า ได้ได้ได้ เห็ดแดงมาเจ้า เห็ดนี่ชอบเป็นราน่ะส่วนใหญ่นี่อีกดอกนึงอยู่นี่เจ้า เป็นเห็ดน้ำแป้ง โอ้ดอกนี้เป็นรา สามสี่ดอกเลยนะอุ้ย เนี่ยนี่ตัว เนี่ย ได้ก่อนละดอกนี่ตัวนี้บ่ได้ เนี่ยนี่น่าจะได้อยู่นะจ๊ะโอ้ย บ่ได้ อ่ะเอาขาขา แกะได้อยู่เจ้า
อะหยัง
ดอกเดียว
ว้า
อืม กำลังงามเลยอ่ะ อืม ฮ่า ถือว่าดอกงามเลยเจ้าเนาะแต่ถุงเท้าบ่เคยได้ ได้กินละ โอ้ดอกนี่เนาะดอกใหญ่ปักเอฟเลย อ่ะพี่น้องเจ้านี่ผลงานเฮานะเจ้าหาไว้นี่เจ้า นี่ส่วนมากเขาได้หลายก็จะเป็นเห็ดละโงกเนาะเห็ดเครื่องเห็ดดินเขาบ่ค่อยนักนะเจ้าน่าจะมันยุบละ ฮะแพ้ก็ดูว่าเห็ดละโงกมันยุบนะเจ้าดอยนี่แพ้บ่ได้มาวันวาก็บ่ได้เข้ามาดอยนี่ <laughs> อ่ะเอาละเจ้าเนาะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้านะขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้านะเฮ็ดวันนี้แพงว่าตั้งใจว่าแพงจะไปแกงใส่ผักละ <laughs> อ่ะมาม้อเลยนะก็ขอบคุณทุกการรับชมเจ้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า เดี๋ยว ไปสาลีกลับบ้านนะลุก ลุก ลุก ลุกเอา ฟังดีแต่ จะได้ไปลุก